ค่ะปู่คะ
ก็บ่ได้เลขนิมิต
พรพารวยกับทางทีมงานนมัสการนะคะเด้อ
นมัสการค่ะปู
อาเจริญพรเจริญพร
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
เอาพรพารวยมาดูดิเนาะ
ค่ะมาดูแล้วเนาะคือหอดปูทุกยามเลยเลขออกปูปูเฮ็ดไป
เขาเจ้าว่าได้เก็บโต๊ะอยู่บอกเก็บ
<laughs>
นี่ล่ะมันเป็นไปจังซี่ คันคันของข่อย มันสิเป็น
อืม
เดี๋ยวเลขเอาเลขล่างเฮ็ด เฮ็ดเลขคำนวณนั่นบ่ แล้วพอเอาเลขกัน เรามาจับประจับคู่นะเอาเลข วัน คันวันบ่ถึงเนี่ยก็คือกันแล้วไม่ออกแล้วบ่ได้รับรองเด้อ
อืม
เอาวันนี้มันเป็นตามที่จริงมันจะออกวันอาทิตย์
อืม
วันอาทิตย์นั้นเป็นเลข
อืม
เลขที่หนึ่ง
อืม
เลขวันจันทร์เนี่ยจะออกเลขที่ สอง
ค่ะ
นี่ นี่วันนี้กันจับคู่มากก็คือยังจับมาอย่างเสีย
ค่ะ
จับคู่ลงมา มันจะเป็นไปอย่างที่ อันเลขบนข่อยบ่แน่นอนเด้อ
ค่ะ แต่
ต่อเลขล่างข่อยแน่นอน
มันใจเลขล่างเนาะปูเนาะ
มันใจเลขล่างสามคู่เนี่ยมันใจ
คือบ่มาทาง คือบ่ขึ้นทางผิด
เอาขีดขีดขีดให้ก็ได้อีกตัวนึงนี่
ขึ้นพี่ก็ได้
ตัวนี้ตัวนี้คือ ตัดออกไปโลดก็ได้ อืม บอกว่าถือเด้อเนาะถ้ามันออกสองศูนย์
ค่ะ ค่ะ
เออเด็กแปลกๆมูดิ
อืม
มันมาแปลกๆมูดิ
อืม
คันเลขแบบหนึ่งล่างบน บ่หลุด บ่หลุดเนี่ยมันโอ้ไงมันจะแตกเลย บ่หลุดนั่นจะเป็นจังซี่ เลขที่เฮาเลขงวดนี้มันสิมี นี่ได้ไม่ออกได้ เฮ็ดให้
อืมไปช่วงขึ้นไปช่วงไปช่วงเขาเขาไปอืมนั่นปู
เลขอยู่นี่ล่างบนตัวหนึ่ง
อืม
ไม่ออกมักตัวใดมักน้ำข่อยตัวใดอยู่นี่
ล่างบนตัวหนึ่ง
อืม
ล่างบนตัวหนึ่งมักสามก็มักเก็ตค่ะ
มันจะไม่ตัวนี้บ่
ค่ะ
มันจะบ่จับใส่กันจะบ่อะไร
จ้ะ
นี่
ค่ะ
ถ้าว่าปูมักตัวนี้
<laughs>
ล่างบนเด้
ค่ะ
ปูมักตัวนี้ มันจะเป็นจังซี่ ก็คืองวดก่อนนั้นมีออก สองสาม ห้าเนาะ เลขล่างมันออกแปดสามเนาะ
ทั้งสู่พระรวยก็ได้ขอทั้งสู่
นี่รวบรวมเรื่องเลข
ขอทั้งสู่พระรวยซองมาทางไหน
หลักเลขของของของปูสูตรนี่ ปูที่บ่เคยให้ปูได้เบิ่งดิ ห้าสิบ สิบแปดหนึ่ง ได้หนึ่ง ได้สองได้สาม ได้สี่ได้ห้า
มันยังกล่องนะกล่องมันไฟมันมันบ่ทัน
เลขอยู่นี่ ออกมาตัวหนึ่งก็ออกมาออกมาสามหก
เพราะว่าแต่ว่า
นั่น
ของพี่คำผ้าเอาหัวขึ้นแล้วค่อยหักลง
นี่มันเป็นหน้าท่าเท่านั้น
เอาขึ้นอีก
มันจับ มันจับคู่เนี่ย
เอายกหัวขึ้นแล้วค่อยหัก
มันจับ นั่น ขันมันสิออกสไตล์ก็ เนี่ยพ่อว่าเดาผิดเด้
ว่า
คือหาเด้
หาติปู
หาเด้ถ้าคือยังตัวนี้
เอาเอาเอาความปูค่ะ ค่ะ
อ่านี่
พ่อนเอาความปูเด้อ
มาก่อนนั้นมันหนึ่งสองสามสี่ห้า
ค่ะ ถ้าปูวางได้ก็เอาจั่งซั้นล่ะค่ะ
แต่ว่าอันนี้เก่งเก่งเก่งเลยสุดนี่บ่มีบ่ต้องถามปูเลยล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้รับประกันได้ปานนั้น
ค่ะ
ถ้าเป็นล่างเด้
ค่ะ
เออเป็นบนยาหัวมัน
ค่ะ
เป็นบนไปน้ำตัวหนึ่ง
ค่ะ อืม
เลขอยู่นี้เป็นบนล่าง
ค่ะ
เพราะว่านี่เป็นบนล่างถ้าออกไปน้ำกันได้บ่ได้
ค่ะ อืม
คือเจ็ดสามสิได้
ค่ะอืม
เจ็ดหางสิได้เป็นตัวเด่น
ค่ะ ค่ะ
นี่ บานหนึ่งลงมาเนี่ยก็คือยังสี่
อืม
ยังสี่ล่ะ
ค่ะ
บานเอามาใส่ตัวนี้ก็คือหาเนี่ยมาใส่ตัวสอง
ค่ะ
สองมาใส่หา
อืม
เป็นให้เบิ่งจ้าๆเด่นเจ็ดเนี่ยไม่ใช่ไม่ใส่ตัวนี้
ค่ะ อืม
นั่นน่ะ หนึ่งมาใส่ตัวใดมาใส่ตัวนี้
ค่ะ
นั่นน่ะ มันจะเป็นล่างเป็นบนตัวนึง
อืม
เลขตัวนี้เลขตัวนี้บานนั้นมาขันมาร่วมกันบนเนี่ยก็ขึ้นนี่
อืม
มันจะเป็นทั้งสี่ตลอดตลอดไปก็คืองวดมันออกสอง ห้าแปดแปดสองได้น้อยเล็กล่างเนาะ
เลขล่าง
แปดสอง แปดสอง เจ็ดสิบห้า สิบสามเจ็ด สิบสามเอาห้า หกเจ็ด แปดเก้าแปดเก้า นั่นมันก็ไปออกแปดสาม
ค่ะอืม
ล่าง เห็นไหมออกสามหาบนนะ
ค่ะ
นั่นแหละมันไม่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อืม
งวดนึงหันงวดว่าไปงวดมันออกกัน
ค่ะปู
ออกมันออกเจ็ด หกหนึ่ง วันนี้เลขล่างมันออก ห้าเจ็ด มันก็สิบสาม สี่ เก้า หก หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ มันก็ไปออกหาแปดมั้ง
อืม
ตามพวกเรา
ค่ะ
เลขอยู่นี่มันเป็นบนล่าง
โอ้ ค่ะปู
ยังว่าเป็นบนล่างว่า
บ่ปูประกบแล้วบ่
เรียกว่ารุด ฮะ
ประกบจับคู่แล้วบ่ครับ
นี่เด้ทางนี้เด้
นี่เด้
ว่าจับคู่ซุนี้
ค่ะ ค่ะ
อ่านี่นั่งว่า
อืม
เนี่ยพ่อนว่ามักตัวใดมาเก็ตเนี่ยมันไปได้เจ็ดสาม
ค่ะ
ผู้เนี่ยก็เด่นมากเลขสูตรห้อมตัดลงมามันมีเจ็ดแปดสอง
ค่ะ มักลมๆแรงๆซื่อดอกปูบ่คือของปูค่อยหนักแน่นค่ะแม่พรมัก
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้คือตามผู้แนมเบิ้ง
ค่ะ
ผู้เฮ็ดเบิ้ง
ค่ะ
ผู้มันก็มีหมองชื่อมาอาจารย์ผู้บาอาจารย์เพิ่นสอนมาอยู่
ค่ะ
งวดที่เบิ้งงวดที่สามเจ็ดเนี่ยเจ็ดเก้าห้าล่าง
ค่ะ
เข้าร่วมกันให้เป็นเลขลงท้ายตัวใด
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเจ็ดสิบสี่ หก หกบวกห้าได้สิบเอ็ดบ่
ค่ะ
หนึ่งสอง สาม สี่ห้านั่นมันก็ละก็ล่างขบวน
อืม
มันก็ไปออกหาเจ็ด
อืม
หกหนึ่ง เนี่ยใช่ไหม
อืม
วันนี้ก็ยังงวดมันออก หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เรื่องล่างออกสามแปดก็แปดสาม เจ็ด ก็แปด
คนว่างเขียนมา
แปดบวกเก้า
คนว่าง
เก้าเราเจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ นั่นมันก็คอยล่างขบวนแล้วไปออกเจ็ดสอง
ค่ะ
แปดสามโอ้สามแปด อันนี้ คือปล่อยสูตรให้เบิ่งได้อมื้อนี้
ค่ะ
แต่ว่าจับคู่ตัวไผตัวมันบัด
เปิดสูตรให้เบิ่งเล่นบ่
เออเปิดสูตรให้เบิ่งเลย
ค่ะ อันนี้โอ้ใจปูปูใจดีมื้อนี้
นี่
ปูตัว
ปู
นั่นล่ะผู้ใจดี
นี้ยังค่ะเนี่ย
เก้า
ตัวกัน
เก้าเก้าห้า
เก้าห้าป่ะ
เก้าขา
ค่ะเก้าห้า
เก้าห้า
ตัวกัน
เก้าห้าสองห้า
เนี่ยพ่อนว่า เป็นตาม ผู้มักตัวหา
ค่ะ
เลขนี่คือตัวนี้เป็นตัวเด่น
โอ้หาเป็นตัวเด่น
เล่นหาว่าไหม
อ่าแต่ว่าตัวคือปูคือเด่นเจ็ดกับสอง
ค่ะ
ตัวเจ็ดกับสองสิมาประกอบชุมชุมนี้
โอ้ค่ะค่ะ
บันส้นเจ็ด
อืม
นี่ตัวนี้สูตรตัวนี้สูตรนี้ส้นเจ็ดนี่
ค่ะ
นี่นะ เช่นว่า คือผู้คนว่างเพิ่นว่าเอาสี่นี่ไปได้
อืม
มันไม่สี่เด้
ค่ะ
เช่นว่าเครื่องแปดสองแปดหนึ่ง แปดศูนย์แปดยังไป รับประกันว่าบ่ได้
ค่ะ
บ่อันบ่มีอยู่ในนี้ อันนี้ล่ะคือปล่อยให้อันชุดชุดเทียชุดเทียนั่นก็ได้
ค่ะ
อันมันถือมันถือก็ได้
ค่ะ
ปล่อยสูตรนี้ล่ะ
เพราะว่าเลขปูเพิ่นเข้าตลอดเลย
สูตรนี้ เออเพราะว่าเขาเขาตลอดแต่มันนี่มันเอาอยู่
ค่ะ
อันนี้บ่บอกสูตร
ค่ะค่ะ
นี่เด้เราบอกสูตรกันได้
ค่ะ อยู่ตั้งแต่งนติบ่
เอ
เจ็ดแปดสองอาทิตย์
อ
อืม
หลอกอยู่ดีเลย
อืม
มาจากไส ก็มันง่ายๆนี่อันนี้ ง่ายที่สุดแล้วบ่บอก
อืม
คนสิรู้
เพิ่นจะรู้
ว่าไว้จังได เอออันนี้ งวดผ่านมาทางหันผิดสองงวด อันนั้นถือตลอดส่วน ถือตลอดเด้ มันมาผิดงวดสามแปดโอ้แปดสาม
อืม
กับงวดอันมันออกกัน เก้าศูนย์ มันผิดเลขล่างมันศูนย์เลขล่างดิ
ปีละสองงวดติ
อืมปีละสองเทื่อค่ะ
เออ
เฉพาะเลขล่างบ่ปู
เฉพาะเลขล่างดิมันสิไปออกบนตัวนึงแล้วก็แล้วแต่มัน
อืม ค่ะ
แต่ว่าต้องติดล่างตัวนึง แต่ถ้าสิประกบถือบ่ถือแล้วแต่บัด
อืม
เอาตัวใดมาประกบเอาตัวนี้ประกบ นั่นล่ะ คือตัวนี้มันมาจากไส มันมาจากนี่
อืม
ครับ
หนึ่งแล้วก็สอง
อืม
คันบ่มีหนึ่งก็บ่ได้เป็นสอง
ค่ะ
คือว่าซั่นโลดเออคันมันได้ตัวลงนี่สามบ่มีสองก็ลงบ่ได้เป็นสาม
ครับ
อ่าคิดเอาหันอ่าศูนย์กับหนึ่ง คันบ่มีศูนย์ก็บ่ได้เป็นหนึ่ง ที่ไปที่รถ อ่านั่นล่ะอ่าตัวนั้นคือตัวเศษคือตัวมาประกบ ตัวนี้เด่นเฮาเด่นไว้เลยเด้ เจ็ดกับสองเฮาเด่นไว้เด้นี่เจ็ดกับสองเด่นไว้เด้ อ่านั่นล่ะ ผู้ดำก็สิรู้อยู่ดอกเพิ่นอันนั้น
<laughs>
เออ
ยืนยิ้ม
ยิ้มหน่อยยิ้มในอยู่
ยิ้มหน่อยก็ ชื่อได้บ่ล่ะนี่
จื่อได้อยู่ค่ะ
เลขห้าตัวเนี่ย ห้าตัวเนี่ยเฮามาร่วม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 จะเอาตัวโทษเด้
จ้ะ
อ่าสมมุติอันหนึ่งบวกเจ็ดได้แปดแปดบวกหนึ่ง ได้เก้าเก้าบวก แปดได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์เฮาก็มาตั้งศูนย์หนึ่งสองสามได้เพื่อไทยได้ห้าตัว หยังก็ตาม คันว่ามีในนี่บ่ต้องถามผู้ก็ได้ ต่อไปผู้สิรับประกันให้แบบนั้นแต่เฮาสิจับคู่บ่จับคู่ถือบ่ถือแล้วแต่เด้
ค่ะ
นั่นน่ะ นี่นี่คือปล่อย
ค่ะ
ปล่อยเต็มๆเลยมื้อนี้เด้
ค่ะแจก
เนี่ยพ่อแน่
เต็มสูตรเนาะปูเนาะ
เออเลขาเชื่อเด้อ
ค่ะ
อืมนั่นล่ะผู้บ่ได้แพงเพราะอันเลขคำนวณ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นเลขฝันเลขนิมิตนี่ผู้แพงอยู่
ค่ะ
บางที่เพิ่นเจ้าภูมิเพิ่นก็บ่ให้บอกคนบ่
โอ้
อ่าแม่นบ่ล่ะจังซี่ล่ะ
แต่แต่หลังไม่ได้อยู่บ่ปู
หึ
หลังไม่ได้อยู่บ่
ไม่ก็สิพอได้
ได้อยู่หลังไม่
<laughs>
หลังไม่ได้อยู่ แต่อย่างนี้ อันอันเรื่องนิมิตนี่ฮู้จักอยู่
ค่ะ
ฮู้จักแล้วอย่าง
ค่ะเนาะอ้าว
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าต้องแล้ว
ค่ะค่ะ
อันถามผู้ดำก็รู้แล้ว
เรา
ค่ะ
อ่าเพิ่นเพิ่นมักตัวใด
ฝันจังไดล่ะปู่
ค่ะ
ฮะ
นิมิตได้ตัวใดจังไดวะพ่อ
ไปถามผู้ดำมั้งวะ
เอาเว้าความฝันสู่ฟังแหน่ปู่
ถามปู่แล้ว
เออเออเพิ่นเพิ่นฉีดให้แล้วเนาะ
มันจีนให้ละ
แต่ฉีดให้แต่เพิ่นมาครั้งแรก
เออนั่นนั่นนั่นนะพี่น้องตาไว้ๆเด้อพี่น้องเด้อตาตาไว้ๆเด้อ
เอาหนูขีดวะ
<laughs>
เนี่ย
หนูขีดตอนใด
บ่จากลายมือของฉีดเนาะ
เออ
นี่เป็นแบบ
สังเกตเบิ่งตัวใดขีดหนาๆก็มูล่ะค่ะพี่น้องค่ะตัวใดขีดหนาๆก็มู
เนี่ย <laughs> นั่นแหละผู้ฉีดบ่ได้เป็นซั่นเด้อ
เอา
ค่ะ
เอาปู่หนูขีดบ่
มันซั่นน่ะ
แม่นหนูอยู่
จักแล้ว
ค่ะนั่นล่ะพี่น้อง
ไอ้ผู้ดำตัวฉีดมันหั่น
เอาบ่
เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อืมเราต้องรู้จักวงเกินสั่น
วงก็สิ
มางวดมางวดก่อนเด้อ
อืม
หนูบ่รู้ได้ว่าหนูขีด
มามาเที่ยก่อนนั่น
หนูวงแล้ว
อืม
แสดงว่ามาตัวเดียวกับ
อ่ะอันตัวฉีดกันเพิ่นกับเพิ่นเพิ่นฉีดกันหน่อยนี่มันฉีดกันหน่อยหยังเพิ่นก็บ่รู้ความหมายนำเพิ่น
มามามาตัวเดียวกับของเพิ่นแม่นบ่
เออแต่ที่บ่แม่นซั่นบ่
ค่ะ
สิบ่
เพิ่นยังฉีดจังซั่นเด้
ค่ะ ค่ะ
แต่บัดนี้ ตามกับผู้คุณว่างกับตัวนี้เด้ล่ะ
ค่ะแม่นแม่นปู
อ่า
อืม ค่ะ
ผู้คนว่างเพิ่น
ส้นพร้อม
คนว่างเพิ่น
ล่างเด้
อืม
นี่ส้นเพิ่น
สามเจ็ดสามเนาะ
อ่ะ
เออ
ปูคันเกิดมันมาข้างล่างสามเจ็ด
ฮะ ไปจับหัวมันแล้วล่ะ
บนเจ็ดสามบางทีเนาะปูเนาะคือสิเขียนเอ็นคือสิเขียนเนาะ
แล้วแต่แล้วแต่ถ้าจะเฮ็ดให้คักให้แน่แล้วแม่เนาะ
นะ
แต่พิจารณามึงเอาตัวนั้นนั่น
ค่ะปู
มันคือกันบ่
ค่ะ
มันบ่คือกันเด้เด็ก
ค่ะ ค่ะอ๋อวันนี้ก็
มันบ่คือกัน <laughs> อันนึงเจ็ดสามอันนึงสามเจ็ดไหม
ค่ะ ค่ะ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 ปูค่ะ
นั่นเดียว บ้านก็เอาสามเจ็ดมาไว้นี่เอาเจ็ดสามมาไว้นี่ก็ได้เด้ล่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
เห็นบ่ฮะหกล่างหกบนนะฮะ
ค่ะ ค่ะเอาวันนี้ก็สิขอขอบคุณปู
เอา เบิดไป
ค่ะได้ค่ะ
เลขา เบิดไปเนี่ย เบิดแล้วสิอ่านเบิดแล้วครับ
ค่ะ ขอสติเพิ่นขอสติ
ขอหยัง จะเอาให้นี่
ว้า
เอาซั่นเนาะปู่เนาะ
นั่นนั่นล่ะอ้าวเจริญเจริญเจริญเด้อให้โชคให้มาน
ค่ะค่ะปูขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
เปิดเบิดใส่เบิดพุ่งกูเด้อ กูเด้อล่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นสูตรเด็ดๆเนาะค่ะ จากปู่ร่มไทรเฮาเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ สูตรเด็ดงัดสูตรเด็ดมาแกกมาปั่นเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ปูใจดีเนาะค่ะมื้อนี้ปู่ร่มไทรใจดีเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ งัดสูตรเด็ดมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะเกาไปพิจารณาเนาะค่ะ มักตัวใดก็จัดคัดกระพานเนาะค่ะ พี่น้องค่ะก่อนสิลงสนามก็ให้มีน้ำใจนักกีฬาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ รู้แพ้รู้ชนะเนาะค่ะ พี่น้องค่ะถ้าบ่ถือก็อย่าว่าทางช่องเด้อค่ะ พี่น้องเด้อถ้าบ่ถือก็อย่าว่าทางช่องเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะจังใดก็พิจารณาก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปท่านใดที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองไปทุกๆท่านเนาะค่ะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะคลิปนี้ก็ให้มีแต่คำว่ารวยรวยรวยค่ะพี่น้องค่ะสุขภาพแข็งแรงพร้อมนะคะพี่น้องเด้อสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ